เจ้าสัตว์อสูรของฉัน กบเพลิง ใช้กำแพงเพลิง อบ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 ฟูสู้สู้สู้ นั่นมัน skill สัตว์อสูรสายเลือดระดับหกกำแพงเพลิง ข้างนอกนี้อันตรายมากได้โปรดให้พวกเราเข้าไปหลบข้างในนั้นด้วย พวกนายคิดว่าฉันโง่หรือไง นี่มันรอบคัดเลือก ฉันจะให้แกเข้ามาเพื่อจัดการฉันในอนาคตทำไมให้โง่ ฉันสัญญา ฉันจะไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นเป็นอันขาด ช่วยฉันด้วย ฉันสัญญาว่าจะจ่ายให้นายอย่างเหมาะสมหลังจากจบเรื่องนี้ ดีนะที่ฉันไม่หูเบาและยึดมั่นที่จะใช้บริการร้านของเฮียซู ไม่งั้นคงมีสภาพไม่ต่างจากคนพวกนี้แน่ วิ่ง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 บึ้ม นั่นมัน หลังจากที่พยายามมองหาสมบัติลับ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ หรือว่ามันจะถูกซ่อนไว้ในฝูงผึ้งพวกนี้ ถ้าหากว่ามันซ่อนอยู่ในฝูงบีน็อกเอาท์พวกนี้ล่ะก็ ฉันจะต้องใช้พลังดวงดาวตรวจสอบวี Star Radar เอ๊ะ นั่นไง เจอแล้ว เสริมพลังระดับห้า เคลื่อนที่ความเร็วแสง ชุบชุบชุบจับตัวได้แล้ว แกะอยู่นี่นี่เอง ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ภายในระยะเวลาเพียงครึ่งชั่วโมง ในที่สุดก็มีคนที่สามารถค้นพบวิธีเอาชนะการทดสอบครั้งนี้ได้ อะไรนะ ใหญ่นั่น ขอแสดงความยินดีให้กับ ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ได้ไงวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย แล้วฝูงบีน็อกเอาท์ที่ฉันฆ่าไปตั้งเยอะล่ะ ใครจะไปรู้ว่ามีของแบบนั้นอยู่ในฝูงผึ้งพวกนี้เล่า เฮ้ยโชคดีที่ไม่เป็นอันตราย ฉันกังวลมากและเผลอคิดว่าอาจจะต้องเสียดาวของเฟิงซ่านไปซะแล้ว ในตอนนี้ความลับของการทดสอบเปิดเผยแล้ว แต่การที่จะได้รับมันมานั้น ต้องมีการจู่โจมที่รวดเร็วและปราณีตมาก ขอถามที่ปรึกษาซูได้ไหม ว่าน้องสาวของคุณไปเรียนวิธีการพวกนี้มาจากไหน ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก สิ่งนี้น่าจะเป็นเคล็ดลับบางอย่างที่ได้เรียนรู้มาจากผู้อาวุโสตระกูลถังที่เชี่ยวชาญทักษะเกี่ยวกับศาสตราวุธลับ สามารถให้คนของตระกูลถังมาสั่งสอนทักษะลับของตระกูลได้ น่าเหลือเชื่อ โว้ว้าว หลังจากที่มีคนแรกผ่านเงื่อนไขการผ่านการทดสอบได้ไม่นาน ก็เริ่มมีผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆที่สามารถทำตามวิธีการของซูหลิงเย่และได้รับสมบัติตามๆกันมา แต่สมบัติที่เป็นเงื่อนไขการผ่านการทดสอบมีแค่หนึ่งร้อยอันเท่านั้น เหล่าผู้เข้าแข่งขันที่เหลือจะต้องเร่งมือแล้วครับ สำหรับผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับสมบัติที่เป็นเงื่อนไขของการทดสอบแล้ว สามารถออกจากสนามได้ในทันที เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสังเวียนกลุ่มในอีกสามวันข้างหน้า โชคดี ที่หามันเจอตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่งั้นมันคงถูกผู้คนในสนามฆ่าตายไปจนหมด และถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันจนหมด กลับบ้านไปบอกข่าวดีกับแม่ดีกว่า ใหญ่คนขี้โกง พวกสวะตระกูลถัง โดนจัดการไปแล้ว ถึงตาฉันจัดการสักที อสูรกรงเล็บปีศาจ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ประทับกระหายเลือด ชิงชิงชิงตุบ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 นี่มันคือทักษะตระกูลมู่ที่สามารถทำให้สัตว์อสูรดวงดาวรอบข้างที่มีพลังจิตต่ำเกินสภาวะคลั่งประทับกระหายเลือดจะจู่โจมบุคคลที่ถูกประทับสัญลักษณ์เอาไว้ เนื่องจากทักษะนี้จำเป็นต้องใช้เงื่อนไขของพลังจิต เลยจำเป็นต้องให้สัตว์อสูรดวงดาวสร้างแรงกดดันขึ้นมา และเปิดใช้งานทักษะนี้ขึ้นมา เฮ้ว้าว เธอรู้สึกขนาดนี้เลยเหรอ แต่ถึงรู้แล้วมันจะยังไงล่ะ แย่แล้วครับ เหมือนว่าฝูงบีน็อกเอาท์จะถูกควบคุมโดยใครบางคนในสนามแห่งนี้ และเหมือนว่าฝูงบีน็อกเอาท์พวกนี้จะมุ่งหน้าไปที่ผู้เข้าแข่งขันซูหลิงเย่ นี่มันเล่นสกปรกกันชัดๆเลยไม่ใช่หรือไง หน้าไม่อาย ไอเวรนั่นมันเป็นใครกัน ฉันจะทวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้ของไอ้หน้าไม่อายนี่ซะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีกฎห้ามอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการจู่โจมผู้เข้าแข่งขันคนอื่น แต่สิ่งนี้เราสามารถประณามในทางศีลธรรมได้ ใจร้ายกันจังเลยนะ แต่มันแล้วยังไง สุดท้ายแล้วผู้ที่อยู่รอดก็คือผู้ชนะ และฉันมั่นใจเลยว่าฝูงบีน็อกเอาท์มหาศาลนี่จะจัดการเธอได้แน่ คนที่จะกลายเป็นแชมป์มีแค่ตระกูลมู่ของฉันเท่านั้น ออกมาในที่สุดผู้เข้าแข่งขันซูหลิงเย่ก็เริ่มใช้รอยแยกเรียกสัตว์อสูรดวงดาวออกมาแล้วครับ ผู้เข้าแข่งขันจากตระกูลมู่จะสามารถเอาชนะผู้เข้าแข่งขันซูหลิงเย่ได้หรือไม่ ซูหลิงเย่จะโต้กลับการจู่โจมครั้งนี้ยังไง จะสามารถตอบโต้ได้หรือไม่ ซึมซึมซึม ซึม พายุเปลวเพลิง มาแล้วครับ skill การโจมตีวงกว้างของสัตว์อสูรธาตุไฟระดับแปดสุดแกร่งพายุเปลวเพลิง ตึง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  ปรากฏตัวแล้วครับ สัตว์อสูรที่ใช้ skill ระดับสูงเมื่อครู่นี้ก็คือ Phantom Flame ของซูหลิงเย่ Phantom Flame เป็นสัตว์อสูรดวงดาวที่มีสายเลือดระดับสามเท่านั้น แต่สามารถใช้ skill ระดับแปดได้ เป็นความสามารถที่สุดยอดจริงๆครับ ฮะ ว่าไงนะ ไม่แปลกใจที่จะเก็บซ่อนไอ้สัตว์ประหลาดนี้เอาไว้ เพราะแบบนี้นี่เอง แต่ส่วนฉันมีฝูงบีน็อกเอาท์ไร้ที่สิ้นสุดอยู่ในมือ ขอดูหน่อยเถอะว่าเธอจะทนได้สักกี่น้ำกับอีแค่สัตว์อสูรระดับแปดนี่ อสูรกรงเล็บปีศาจ ฮะฟอฟอ งู งูมาจากไหน อสูรกรงเล็บปีศาจจัดการงูพวกนี้ซะ เร็วเข้าจัดการมันเดี๋ยวนี้ ภาพมายาฝันร้ายเอองูพวกนี้มันอยู่เหนือการควบคุมของฉันทำยังไงดี ฉันขยับตัวไม่ได้ นาย รู้อะไรไหม ประทับกระหายเลือดน่ะ มันมีจุดอ่อน นั่นคือเมื่อสัตว์อสูรช่วยเจ้าของในการสร้างแรงกดดันทางพลังจิต ความระมัดระวังจะลดลง และทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาก ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เธอจะทำอะไรนะสยบการฆ่าด้วยการฆ่า ฮึม อ้า พี่ชายของฉันสอนเอาไว้